ครับสวัสดีครับผมอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ วันนี้ก็ จะไปกับพี่เล็กนะ ไป เทปูน อ้าว ไม่ใช่พี่เล็กนี่ โอ้ ได้ พี่เล็กไปไหนนี่
ไปไหนบ่ได้บ่รู้คือกัน
ไปตีไก่เหรอ
อันนี้ผมก็ยังงงอยู่ครับ
พี่โน่ยังไม่ไป
สระแอ
ตอนนั้นเลยเปิดอีกนี่
ครับนี่
อ้าว แค่นี้เลย นี่ จ้างคนขับคนใหม่ครับวันเท่าไหร่นี่
วันละ800
วันละ800เอมานี่
เราคือว่าไปถิ่มมา ฮะเราคือว่าไปถิ่ม โอ้ยมันไงอยู่ โอ้
อะไร
เอาจะไปน้ำมัน ไม่ใช่อยู่ของกิน นี่ถามรถไงอยู่
ไม่แอร์ไม่เย็นเลย
ฮะ จักแล้ว ก่อนไงเนี่ย
โอ้แรงกว่าคนเก่า โอ้เบิ้ลอย่างเดียวเลย
ว่ามันเหล่งว่ะ
เร่งนี่แหละปั๊ม ไม่นั่นแล้ว กำมนามันล้า จะไปกับคนขับคนใหม่นะครับวันนี้ เขาให้มาขับแมคโครมาขับรถดำ เอาคันนั้นไปแล้ว โอ้ยโดนแซงไปแล้ว เร่งแรงนะ กำมนามันล้า ปั๊มกำมนาซิ่งต้องทำกำมนาซิ่ง วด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  นั่งรถเล่นอีกแล้วผม ไม่มีอะไรจะทำเลย
นี่แหละ
สบาย
สบายแล้ว
สบายเกิน ตามรถเสียมอดไปนะครับ ไปไหนพรุ่งนี้ตะปู
ฮะ
พรุ่งนี้ไปไหน
บ่รู้คือกัน
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าหยุดนะครับ ผมก็กลับบ้านแล้ว อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้ว เหล็กเยอะ ใช่ไหมนี่ตะปู ใช่ไหม
ก็เย็นว่ะ
เย็นแล้ว ไม่ได้เปิด AC แล้ว ตะพูรู้ที่เทไหมนี่
ออกไปตามสูตรมัน
ไปตามเขาเลยใช่ไหม
ตามสูตรเลย
<laughs> ว้า แรงแรง นี่
อ้าวใกล้ๆนี่บ่เด็ด
ไก่อะไรเข้าไปตามหมู่บ้านนี่ ไม่ใช่ไก่ๆนะจ๊ะ <laughs> ทีมงานวิ่งขยะนะฮะ อ้าวแล้วลูกอ่ะ
ยังบ่ตื่นเลย
อ้าว นอนดึก แรงแรงกว่าเดิมไหมตะปู
ดีกว่าเก่า
<laughs> แต่ก่อน <laughs> ไม่ แม่นบอก ไปผมพาไปเท ผมรู้อยู่
ฮะ
ไอ้นั่นมันจอดทำอะไรอ่ะ
บ่รู้เลย
ไปโน่นอีก ไปถึง เส้นนี้เลี้ยวขวาไปเลยอ่ะ เมื่อวานก็เทตรงนี้
นะ
เมื่อวานเทตรงนี้เลย หลังบ้านลุง เขาไม่เอาแล้วมั้ง
ก่อนไง
ก้อนใหญ่ กลับรถครับ ผิดทาง <laughs> ถูกแล้วแต่ อันนี้ครับเขาไม่เอาตอนแรกเขาไม่เอาครับนี่เขาจะเอาละ แตงนะนี่
แตงแตงโม ฟักทอง
ฟักทอง ฟักทอง เส้นนี้มีแต่ระเบิดอะตอนเย็นยิ่งเยอะ เฮ้ยตรงนั้นนะ กลับมาที่ตรงนี้นะครับที่ก่อสร้างรีสอร์ท
นี่วะ
ครับ
ที่ลงกองนี่เลย
เอ๊ะเมนบอ
แม่นวะ
เดี๋ยวดูก่อนเด้อเดี๋ยวผมไปดูข้างใน
แม่นนี่วะ
นู่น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  ถอยผิดแล้ว แม่นเหรอวะ คานู่นอยู่นู่นใช่ไหม
ไหน
นั่นน่ะ เออใช่ตะพูไปฝั่งนู้น
ฮะ
นู่น เห็นมันอยู่นู่น <laughs> ผิดที่อีกแล้ว หลังรีสอร์ทอ๋อข้างหลังนั่นแหละ ถอยครับถอย นี่ซอยตรงนี้แหละ ลงทุ่งนา ซอยเล็กๆ พาลงซอยครับ กลับไปกลับมา ลงตรงนี้เลยครับ ทางลงครับสุดยอด พอดีอะ ทางอะ ขับเอียงก็ได้นะครับทางแบบนี้ ลงทุ่งนาข้างหนึ่งบนข้างหนึ่ง <laughs> เทตรงนี้ครับ หลังรีสอร์ท โอรีสอร์ท หลังหอพัก เทเมื่อวานแหละ ผมเทเมื่อวานกับพี่เล็กตรงนี้แหละ